สวัสดีครับ มิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำทุกคนเลยนะครับ ที่มาติดตามช่องของเรา ข้อคลิปนี้นะครับบอสโจนะครับ ก็เรียกได้ว่าออกมาโพสต์นะครับ เรียกได้ว่าหลายคนก็ไม่เข้าใจเนาะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็บอสโจได้ออกมาโพสต์นะครับ ขอบคุณออกขอบพระคุณทุกการโหวตได้ก็ดีบ่ได้กะบ่เป็นหยังสำคัญคือมีงานให้ทำมีเวทีให้ยืนทุกวันได้โชว์ความสามารถได้พบปะแฟนๆอยู่ตลอดนั่นแหละคือที่สุดสุดสำคัญ อีกคือสนับสนุนศิลปินและองค์กร เวทีที่ศิลปินยืน จะเห็นทันใจถึงใจอยู่กันยาวๆ นี่นะครับก็เรียกได้ว่าบอสโจก็ออกมาโพสต์แบบนี้นะ หลายๆคนก็เรียกได้ว่า ดูแล้ว อื้อหือฟังแล้วแปลกๆนะครับ รู้สึกแบบหลายๆคนก็คิดว่าน่าจะ เอ่อ คงไม่ได้ไปงาน เอ่อ คมชัดลึกอวอร์ดหรือเปล่าเนาะนะครับ เรียกได้ว่าคมชัดลึกอวอร์ดเนาะก็จะประกาศผลแล้วนะครับ วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ที่ เอ่อ True Icon Hall นะ ไอคอนสยามนะครับ ประกาศครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ นะครับ คมชัดลึกอวอร์ดนะครับ เรียกได้ว่าก็น้องอุ๋งอิ๋งเหมือนจะไม่ได้ไปเนาะนะครับ หลังจากบอสโจก็ออกมาโพสต์หรือแบบนี้เนาะ และก่อนหน้านั้นบอสโจก็ได้โพสต์นะครับสำหรับผมกับลูก มีธุระหลายอย่างที่ต้องทำ ไม่ได้เดินทางไปลุ้นผลคมชัดลึก พรุ่งนี้นะครับ ขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกการโหวต ก็เรียกได้ว่าโพสต์นี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าเหมือนจะยืนยันแล้วเนาะว่าไม่ได้ไปร่วมงานเนาะนะครับ บอสโจและน้องอุ๋งอิ๋งก็ไม่ได้ไปร่วมงานคมชัดลึกนะครับ ทั้งที่เอ่อการแสดงของวงสาวน้อยนะครับ วันที่ สิบสี่ ไม่มีคิวงานนะครับ ก็คือว่างนะครับ แต่บอกว่าติดธุระนะครับ ไม่มีเอ่อเวลาในการไปร่วมงานนะครับ อ่า นี่นะครับ บอสโจโพสต์แบบนี้หลายๆคนก็โอ้โห เรียกได้ว่า โอ้โห ใจสยิวเลยนะครับ คือไม่รู้จะลุ้นยังไงนะครับ ในเมื่อถ้าเกิดได้รางวัลแต่ไม่ได้ไปรับมันก็แปลกๆนะนะครับ หรือยังไง อันนี้เราก็ต้องมาละเอ่อมารอลุ้นนะครับว่าวันที่ สิบสี่ จะมีเซอร์ไพรส์หรือเกิดอะไรขึ้นเนาะนะครับ เรียกได้ว่าหลายคนก็ทำใจเนาะนะครับ คิดว่าน้องไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอะไรประมาณนี้นะ รางวัลเอ่อลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมนะครับ ก็เรียกได้ว่าน้องก็ตอนนี้ยังไม่ทราบว่าน้องอ่ะ ได้คะแนนคะแนนอยู่ที่เท่าไหร่นะนะครับ น้องจะได้หรือไม่ได้หลายๆคนก็ เรียกได้ว่าพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี หลายคนก็ทุ่มนะครับ ทุ่มกับการโหวตครั้งนี้นะนะครับเรียกได้ว่า หลายคนก็ตั้งความหวังไว้เยอะนะครับคิดว่าน้องน่าจะได้อยู่แล้วนะเพราะว่า ก็น้องก็คะแนนนำมาตลอดนะที่หลายๆคนก็ติดตามนะครับจากการอัปเดตในแต่ละสัปดาห์เนาะ น้องอุ๋งอิ๋งก็จะมีคะแนนนำ อยู่เรื่อยๆเนาะหรือเรียกได้ว่าคะแนนบางช่วงก็อาจจะ ทิ้งห่างเลยก็มีนะกับคู่แข่งอะไรประมาณนี้นะ ซึ่งปีที่แล้วน้องก็ได้เนาะครั้งที่แล้วเนาะนะครับ ครั้งนี้คิดว่าน้องน่าจะไม่พลาดเนาะหลายๆคนก็คิดแบบนั้นเนาะนะครับ เพราะว่า เราก็เห็นเนาะว่าน้องอุ๋งอิ๋งอ่ะ มี เอฟ ซี เยอะมากนะพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นะคอย เอ่อเรียกได้ว่า น้องมีงานแสดงทุกวันนะพ่อพ่อ เอฟ ซี ก็มาหาน้อง ที่งาน ในแต่ละวันเรียกว่าเรียกได้ว่าเยอะนะครับ ทุกงานนะครับหรือเวทีสาวน้อยมีการแสดงทุกวัน อุ๋งอิ๋งไปแสดงที่ไหน เอฟ ซี ก็ล้นที่นั่น นะครับ เราก็เห็นนะครับว่าอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี เยอะมากแฟนคลับเยอะมากนะครับ พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ของน้องเยอะนะครับ แต่ รางวัลนี้นะครับ มันเป็นรางวัลที่เรียกได้ว่าน้องอิงก็อยากได้นะครับน้องก็เคยพูดอยู่เนาะนะครับ แต่คือแต่ถ้าเกิดมันไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรนะสำหรับ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ทุกๆคนก็ หลายคนก็บอก พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ยังไงน้องก็เป็นที่หนึ่งในใจของทุกๆคนเนาะนะครับของพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ถึงจะได้หรือไม่ได้น้องก็เป็นที่หนึ่งในใจอยู่แล้วเนาะนะครับยังไงทุกคนก็ตามเชียร์ตาม support อุ๋งอิ๋งอยู่แล้วเนาะนะครับ ไม่ว่าน้องจะไปแสดงที่ไหนหลายๆคนหรือมีโอกาสที่มีโอกาสเนาะ จะ เข้าไปหาน้องหรือจะไปชมแสดงอาการแสดงของวงสาวน้อยแล้วก็ไป ให้กำลังใจน้องอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับและน้องก็จะได้มาลัยจากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกวันนะครับ ทุกวันเลยนะครับศิลปิน หมอลำ ยุคปัจจุบัน คนที่ได้มาลัยแบบ เยอะๆทุกวันแบบน้องเนี่ยหายากมากนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะได้กันช่วงเอ่อเปิดฤดูกาลปิดฤดูกาลเนาะนะครับเป็น ถึงจะมีพวงมาลัยใหญ่ๆอะไรอย่างนี้เนาะนะครับแต่สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งน้องได้ทุกวันนะนะครับก็คือพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี น้อง ให้ทุกวันนั่นเองก็คือคนที่รักน้องคนที่ เอ่อ ให้กำลังใจน้องคอยรักคอยห่วงใยคอยให้กำลังใจคอย support หรือ ติดตามน้องดูน้องตามคลิปตามช่องต่างๆก็เรียกได้ว่าเยอะนะครับ เอฟ ซี น้องเยอะมากแต่ว่า ถ้าเกิดไม่ได้จริงๆก็ไม่เป็นไรเนาะยังไงก็ ไม่ต้องไปเสียใจเนาะนะครับ เพราะว่าโอกาสหน้าก็ยังมีนะครับ ครั้งนี้ถึงไม่ได้มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ เพราะว่า น้องก็มีงานแสดงทุกวันเนาะนะครับ ถึงไม่ได้รางวัลนี้ ผมว่าเออก็ยังมีรางวัลอื่นๆนะที่ให้น้องได้ลื่นเอ่อได้ลุ้นอีกเนาะนะครับ ก็ ถ้าไม่ได้รางวัลนี้เราก็ไปตามเชียร์ตามโหวตให้กับรางวัลอื่นๆก็ได้เนาะนะครับ ยังไงน้องก็ เรียกได้ว่ามีโอกาสได้อยู่แล้วเนาะสำหรับเรื่องของรางวัลเหล่านี้เนาะนะครับ ก็ไม่ต้องเสียใจนะ แต่ ก็ไม่แน่นะ ก็ต้องรอดูวันพรุ่งนี้เนาะวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้เนาะอะไรก็เกิดขึ้นได้ไม่แน่เนาะนะครับ สำหรับสาวน้อยนะครับ วันที่ สิบสาม ก็มีงานแสดงที่วัดโนนสัทธาชุม บ้านอมกง ตำบลท่าพล อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็เรียกได้ว่าก็เรียกได้ว่าบุกภาคกลางเนาะนะครับสำหรับสาวน้อยนะครับ แล้วก็วันที่ สิบสี่ ก็เรียกได้ว่าก็ไม่มีงานนะครับ ก็เป็นวันว่างเนาะสำหรับวันที่ สิบสี่ นะครับ แล้วก็ไปต่อกันที่วันที่ สิบห้า เลยนะครับ ไปที่เอ่อบ้านวังม่วง ตำบลหนองโพงาม อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินะครับ ก็เรียกได้ว่าวงสาวน้อยนะครับ เดือนนี้ก็เป็นเดือนที่มีวันว่างเยอะนะครับ ก็เรียกได้ว่าก็ น้องก็ได้พักผ่อนเยอะนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเนาะนะครับ ก็สำหรับรางวัลจะได้หรือไม่ได้ก็อย่าไปคิดมากนะครับสำหรับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นะครับ ยังไงก็ขอเอาใจช่วยนะครับ ต้องมาลุ้นนะครับวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมว่าใครจะได้รับรางวัล เอ่อลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมเนาะนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราให้ด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอลาไปแล้วสวัสดีครับ